หลวงปู่ฝากไว้ จิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตเป็นมรรค ผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตเป็นนิโรธ หยุดเพื่อรู้ คิดเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงรู้ แต่ต้องอาศัยความคิดนั้นแหละ จึงรู้ หลวงปู่ดุลย์ อตุโล สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปยังวัดบูรพาราม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานอัยการสูงสุดจังหวัดสุรินทร์นะคะ และก็อยู่ไม่ห่างจากสี่แยกศาลากลางหลังเก่านะคะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงวัดบูรพารามแล้วค่ะ วัดบูรพารามสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี มีอายุประมาณ 200 ปี เท่าๆกับอายุของจังหวัดสุรินทร์นะคะ สร้างโดยพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง หรือชื่อเดิมว่าปุ่ม ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรก ร่วมมือกันสร้างกับชาวบ้าน เมื่อประมาณพ.ศ. 2300 ถึง 2330 ซึ่งตั้งชื่อในตอนนั้นว่าวัดบูร แต่เริ่มวัดนี้เป็นวัดมหานิกาย ต่อมาในพ.ศ. 2476 ก็ได้รับอนุมัติให้วัดบูรเป็นวัดในสังกัดคณะธรรมยุต และได้นิมนต์พระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดุลย์ อตุโล ซึ่งปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานอยู่ ให้มาประจำอยู่ที่วัดบูรพาราม และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสค่ะ หลวงปู่ดุลย์ อตุโล ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบูรพารามแห่งนี้ ตั้งแต่พ.ศ. 2477 จนกระทั่งมรณภาพในปีพ.ศ. 2526 ค่ะ เมื่อเข้ามายังวัดบูรพารามแห่งนี้นะคะ ก็จะพบเห็นพระอุโบสถ สีเหลืองทองสวยงามมากๆค่ะ เราจะเข้าไปชมข้างในพระอุโบสถกันนะคะ และเมื่อเราเข้ามาข้างในนะคะ เราก็จะพบกับความงดงามของพระอุโบสถหลังนี้นะคะ ซึ่งภายในพระอุโบสถก็จะเหมือนกับวัดในพุทธศาสนาโดยทั่วๆไปนะคะ คือจะมีพระประธานหนึ่งองค์เนาะ แล้วก็ ผนังโบสถ์นะคะ ก็จะมีภาพวาดนะคะ เป็นจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะ ซึ่งจะเป็นพุทธประวัติของพระพุทธองค์ ตั้งแต่สมัยเมื่อ พระมารดาทรงพระครรภ์นะคะ ตลอดไปจนถึง พระองค์ได้ประสูติ ทรงอภิเษกสมรส และมีพระราชบุตรพระราชธิดานะคะ จนกระทั่งพระพุทธองค์ทรงออกผนวด ทรงตรัสรู้ และก็เผยแพร่ธรรมะนะคะ ไปจนกระทั่งถึงพระองค์ ดับขันธปรินิพพานค่ะ ซึ่งภาพจิตรกรรมฝาผนังนี้นะคะ ฝีมืองดงามวิจิตรบรรจงมากๆค่ะ เป็นศิลปะซึ่งจะถ่ายทอดเก็บไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้รับทราบได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ โดยปกตินะคะ จะมีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนเข้ามา สักการะพระประธานในโบสถ์ และก็ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังกันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะคะ ก็ช่วงนี้ก็ประชาชนที่จะเข้ามาที่วัดก็ลดน้อยลงค่ะ อาคารข้างๆ อุโบสถหลังนี้นะคะ จะเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามรูปทรงแปลกตานะคะ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดุลย์ อตุโลค่ะ เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ข้างนอกก็จะมีต้นโพค่ะ เป็นต้นโพอินเดียนะคะ ปลูกไว้ด้านหน้าของ พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเนาะ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น หุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่มั่นนะคะ และก็ในตู้กระจกเนาะ ก็จะเป็นอัฐิของ พระสายปฏิบัตินะคะ หรือพระสาย กรรมฐานนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งของอาคารซึ่งอยู่ตรงข้ามกันนะคะ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูลย์ อตุโลค่ะ เราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ ข้างในก็จะมีรูปเหมือนของหลวงปู่ดูลนะคะ ตั้งไว้อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ และที่ผนังด้านหนึ่งนะคะ จะมีรูปวาดของสมเด็จพระญาณสังวรสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะคะ ซึ่งได้เสด็จไปเยี่ยมหลวงปู่ดูล เมื่อปีพ.ศ. 2521 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผนังโดยรอบก็จะเป็นภาพวาดของพระปฏิบัติในสายกรรมฐานหลายๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่เสา กันตสีโลนะคะ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมนะคะ และก็มีหลวงปู่ อื่นๆอีกหลายหลายท่านนะคะ เป็นภาพวาด จารึกไว้ที่ ผนังของศาลาอตุโลแห่งนี้ค่ะทุกคน และเมื่อเราออกมาจาก พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดูลนะคะ มองเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นศาลาจตุรมุขค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระชีค่ะ หลวงพ่อพระชีนะคะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของสุรินทร์ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่ก็มีการสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาพร้อมกับวัดบูรพาราม หลวงพ่อพระชีประดิษฐานอยู่ในมณฑปจตุรมุข ซึ่งนับเป็นปูชนียวัตถุที่ชาวสุรินทร์เคารพบูชาอย่างมากค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ ขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ